โอ้ ลาบลอยลาบลอยท่านผู้ชมดู เยอะแยะไปหมดเลย ปาส ปาด ฮัลโหล อืม ท่านผู้ชมดู เยี่ยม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  สุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปานะครับ ซึ่งก็ฝนก็ได้ตก สองวันสามวันติดต่อกันนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยัง กำลังจะรินมาอยู่นะครับผมกำลังตกอยู่ครับ ผมก็ จะพาท่านผู้ชมไป หาเห็ดโคนนะครับผม ตามสวนลิ้นจี่นะครับ ผมจำได้ว่าช่วงถ้าฝน ตกรอบสองรอบเห็ดโคนก็จะออกนะครับผม เราก็ไปหา เห็ดโคนกันเลยนะครับผม ก็ บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับ เราไปชมกันที่สวนนะครับผม ยังไงก็ถึงสวนก่อนนะครับผม ไปกันเลยท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ ถึงสวนนะครับผมวันนี้ก็ เตรียมไอ้ ตัวนี้มาใส่นะครับผมไม่รู้ว่า จะเจอ เห็ดหรือเปล่านะครับผม ยังไงเราก็ไปหากันนะครับ ก็ ฟ้าร้องนะผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดไหม กลัวไม่ได้ทั้งเห็ดกลัวทั้งฟ้าร้องนะครับผมยังไงเราก็ไปหากันก่อนนะครับ ไปกันเลยนะครับผม ทุกปีมันก็จะ ออกแถวนี้นะผู้ชมมันก็เหมือน เห็ดเห็ดตับเต่านะครับผม ก็ทุกปีผมก็หาอยู่แถวนี้นะครับ ก็ หาดูนะครับผม หาตั้งนาน
แล้วท่านผู้ชมว้ายเห็ดโคนเห็ดโคน เห็ดโคนนะครับนี่มี หนึ่งที่นะครับผม เวลามันออกมันก็จะออกเป็น จุดเป็นจุดโอ้ท่านผู้ชมทางนี้ก็มี โอ้โห สุดยอด มันออกติดกับถนนนี่เลยนะครับผม ทางนี้ก็มีอีกโอ้ท่านผู้ชม โอ้ ลาบลอยลาบลอยท่านผู้ชมดู เยอะแยะไปหมดเลย ปาส ปาด ฮัลโหล อืม ท่านผู้ชมดู เยี่ยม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  สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องเก็บนะครับผม ก็กลัวฟ้าร้องด้วยนะครับ โอ้โหเยอะมากนะท่านผู้ชม อันนี้ก็มีดู โอ้ย ท่านผู้ชมครับผม กลัวฟ้าร้องนะครับผมเดี๋ยว ยังไงผมเก็บเสร็จแล้วรวบรวมกัน ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับผม น่ากลัวมากเลยนะครับ เห็ดโคนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ฟ้าก็ร้องบุ้มบั้มบุ้มบั้มนะครับเดี๋ยวผมเก็บเสร็จ ก็ไปเจอกันที่กระเต็งนะครับผมว่าผม ได้เยอะแค่ไหนนะครับผมตอนนี้ผมก็ขออนุญาต ปิดกล้องก่อนนะครับผม ฝนก็มาแล้วนะครับ เจอกันที่กระเต็งนะครับผม ท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมก็ได้มา หลบฝนอยู่ใน กระเต็งผมนะครับหรือว่ากระท่อมนะครับผม ฝนตก แรงมากหนักมากท่านผู้ชม ก็ หายังไม่หมดนะครับก็เก็บมา ตรงที่ผมเห็นนะครับผมว่า ไปดูว่าผมเก็บได้เยอะไหมนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ได้หลายอยู่นะครับผม เป็นเห็ดธรรมชาตินะครับไม่ได้ เพาะนะครับผม นี่นะครับ โอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยว ถ้าฝนหยุดตกก็ ไปหา อีกนะครับผม ไม่รู้ว่าข้างๆมันจะมีอีกไหมนะครับผม อันนี้นะครับกระเตงผมก็ยัง ไม่ได้ทำเลยนะครับ หลังคาก็ เสียหมดแล้ว ก็จะเก็บลิ้นจี่แล้วนะครับ ก็ลิ้นจี่ของ นานาทางนู้นก็เริ่ม ขึ้นสีแล้วนะผู้ชม ขึ้นสีเหลืองแล้วนะครับ โอ้โหฝนตก ไปหาไม่ได้เลย ส่วนต้นนี้เป็นของผมนะครับก็เริ่ม เห็นสีหน่อยนะท่านผู้ชมมันจะ สุกตอนขั้วมันออกมานะครับ โน่นนะครับผม นี่นะครับผม โดยเฉพาะตรงนี้ออกนะครับ ก็ไม่ได้เพาะชงเพาะเชื้อนะท่านผู้ชมเป็น ธรรมชาตินะครับ ถึงเวลาก็ ออกก็หาเก็บกินนะครับผม ไม่ต้องไป ซื้อหัวชงหัวเชื้อนะครับเพราะว่าบ้านผม ดินอุดมสมบูรณ์นะครับผม ก็เดี๋ยว ถ้ามีคนจะเอาผมก็จะขายนะครับผม โลละสองร้อยนะครับ ที่นี่เขาขายกันสองร้อยนะเพราะว่ามัน เป็นธรรมชาติมันหายากนะท่านผู้ชม ยังไงเราก็ รอฝนหยุดเราค่อยไปหาอีกทีนะครับผมว่า จะได้อีกไหมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็ นึกว่าฝนจะตกไม่นานนะท่านผู้ชมอันนี้ตก เกือบสองชั่วโมงจะสามชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกากว่าหน่อยแล้วท่านผู้ชมผมต้อง ผมก็เลยฝ่าฝนกลับมาบ้านนะท่านผู้ชม ก็ตอนที่ ไปหาอีกก็ไม่มีนะท่านผู้ชมมันออก จุดที่เคยออกทุกปีนะครับผม ก็ยังไงเราก็มา ดูกันว่า ได้เยอะไหมนะครับผม
ก็ได้ประมาณ เกือบโลกว่านะท่านผู้ชมโลหนึ่ง โลกว่านี่แหละท่านผู้ชมครับ ทีแรกก็ว่าจะขายนะท่านผู้ชม พอดีลูกสาวบอกว่าลูกสาวจะกินนะครับ นานๆได้กินทีนึงนะครับผม ส่วนแฟนก็ว่าจะเอา ต้มใส่ปลาร้านะครับ แกงอีสานนะครับผมท่านผู้ชมซึ่งผมก็ ต้องรอให้แฟนกลับมาทำนะครับ ก็แฟนก็ทำงานโรงงาน ทำโอก็กลับมาก็เกือบเที่ยงคืนแล้วท่านผู้ชม ส่วนผมก็เข้าสวนตัวเองบ้างนะครับ ดูแลสวนนะครับถ้าไม่มีงานก็ งานอดิเรกคือไปตกปลานะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ